ถึงแม้ว่าเดือนกุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชมจะมีจำนวนวันที่น้อยที่สุดของทุกเดือนในรอบปีนะครับ Benz เอ็น เค นะครับรักท่านผู้ชมทุกวันและไม่น้อยลงด้วยนะครับท่านผู้ชมจัดไปหนึ่งหวานครับและวันเสาร์แบบนี้นะครับมาพบกับโจโจ้ Benz เอ็น เค นะครับจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ที่ Benz เอ็น เค แบบนี้ทุกๆ สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมเป็นสัปดาห์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แล้วนะครับมีรถเข้ามาทั้งหมด ห้า คันนะครับให้ท่านผู้ชมเลือกสวยๆทุกคันอีกเช่นเคยครับมีทั้งรถหายากนะครับมีทั้งรถรุ่นใหม่โฉมล่าสุดวิ่งมาไม่ถึง ห้าพัน กิโลนะครับมีทั้งตัวรถอเนกประสงค์ rare item ยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์กับ Rare Item นะครับท่านผู้ชมและคันนี้นะครับยังเป็น เอส ยู วี เครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปรุ่นล่าสุดเลยนะครับตลาดรถมือ สอง สภาพสวยๆ แบบนี้หายากมากๆเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ เอส ยู วี ขนาดกลาง mid size นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่สำคัญนะครับยังเป็นตัว top option ด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับรุ่นนี้ออกมานะครับจะมีตัวเริ่มต้น Exclusive นะครับแล้วก็คันนี้นะครับจะเป็นตัว Top เอ เอ็ม จี นะครับ Body Part เอ เอ็ม จี Sliding นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับได้ไฟหน้า Multi Beam นะครับกระจังหน้าสุดสวยนะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับช่วงล่างยกสูงกำลังดีนะครับไม่สูงเกินไปผู้หญิงขับได้นะครับผู้ชายขับดีเลยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับและคันนี้มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับมีบันไดข้างมาให้นะครับขึ้นลงสะดวกเลยทีเดียวมาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้ายก็อัปเกรดใหม่แล้วนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift สวยงามเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าช่องเก็บสัมภาระกว้างพร้อมระบบ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสวยงามหรูหราขึ้นนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่นะครับหน้าจอแดชบอร์ดใหม่และก็หน้าจอคอนโซลใหม่นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยอัปเกรดความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับได้พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่เลยทีเดียวนะครับหน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลแล้วส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมกับระบบใหม่นะครับเป็นระบบ เอ็ม เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หน้าจอทัชสกรีน มาควบคู่กับระบบ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ ถือว่าครบตามแบบฉบับของรถ Mercedes-Benz รุ่นใหม่เลยทีเดียว ไฟ Ambient Light ก็ปรับเปลี่ยนสีได้หลายสีนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้า ได้ระบบ Memory Package นะครับ ได้เครื่องเสียงอย่าง Burmester Surround Sound System มีระบบ Navigation การเชื่อมต่อครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth นะครับ ยู เอส บี นะครับ หรือว่า Apple CarPlay Android Auto นะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ มีทั้งตัว Blind Spot นะครับ ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบรักษาระยะห่างคันหน้าด้วยถือว่าครบเลยทีเดียว และคันนี้นะครับท่านผู้ชมรถในตลาดตอนนี้หายากมากๆ มีคันนี้ที่ Benz เอ็น เค เลยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมานะครับเป็นแค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์กับราคาพิเศษเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สุดยอดรถหายากนะครับ และก็รถขายดีประจำโชว์รูมอีกหนึ่งคันนะครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับ ทั้งความสปอร์ตนะครับ ทั้งเครื่องยนต์แน่น ทั้งออปชั่นเต็มนะครับ ที่สำคัญนะครับ สีแบบนี้นะครับทำให้ตัวรถสเปคนี้สีนี้นะครับ ขายเร็วแล้วก็ไปได้ไวตลอดเลยทีเดียวนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับ เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมใครที่กำลังตามหาอยู่รุ่นนี้นะครับต้องรีบเลยทีเดียวสีแบบนี้สเปคแบบนี้นะครับอย่ารอช้านะครับท่านผู้ชม คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า และยังเป็นตัวสุดท้ายก่อน facelift นะครับเพราะว่าได้เกียร์ เก้า สปีดเรียบร้อยแล้วนะครับและคันนี้นะครับแน่นอนครับมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือตัว Top เอ เอ็ม จี นะครับ Body Part เอ เอ็ม จี Styling นะครับหน้าหลังข้างเลยทีเดียวได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับกระจังหน้า Diamond Grille สุดเท่นะครับล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package มองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยเราจะเห็นถึงความโฉบเฉี่ยวนะครับสองประตู สี่ ที่นั่งท้ายตัดไฟท้ายสุดสวยนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access Diffuser ปลายท่อคู่เทตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับสีแบบนี้ขอย้ำอีกสักครั้งนะครับท่านผู้ชมว่าขายดีรถสวยนะครับมาเร็วไปเร็วแน่นอน มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction เบาะปรับไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับได้ตัวไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับมีตัว Heads Up Display มาให้ด้วยคอนโซลตรงกลางก็เป็นคาร์บอน Kevlar แล้วนะครับถือว่าเป็น C-Class อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นตัวสปอร์ตคูเป้และที่นั่งด้านหลังเนี่ยกว้างนั่งสบายนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับต้องรีบเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นเจ้าของนะครับสำหรับ C Coupe คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเป็นแค่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ กับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับเป็นแค่สองล้านหนึ่งแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ โฉมล่าสุดตัวปัจจุบันเลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้ถือว่าเป็นความโฉบเฉี่ยวในโหมด S-Class นะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับเพราะว่าประหยัดไปจากมือหนึ่งเนี่ยหลายแสนเลยทีเดียวนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม นะครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงสลับกับสีดำนะครับ Nappa Leather Bengal Red and Black นะครับและนี่คือ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี โฉม ซี แอล เอส โฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับและคันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากๆแต่ว่าคันนี้ตกแต่งกระจังหน้าเพิ่มเติมนะครับจะเป็นลาย จี ที สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความดุมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อรวมกับดีไซน์ไฟแล้วเข้ากันมากๆเลยนะครับมาพร้อมระบบ Multi Beam ด้วยนะครับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Body Styling นะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยทีเดียวมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับซึ่งอัปเกรดมาจากตัวก่อน Facelift นะครับตัวก่อน Facelift เนี่ยจะเป็นล้อแม็กสิบเก้านะครับแต่ว่าพอมาเป็นตัว Facelift เนี่ยเป็นแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วทำให้ตัวล้อเนี่ยเต็มซุ้มล้อแล้วก็ดูเท่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับรูปทรงรถก็ยังเป็นคงเดิมนะครับซีดาน สี่ ประตูคูเป้กระจก frameless นะครับมาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับระบบ Keyless Go Package ด้านท้ายก็สวยงามเลยทีเดียวคันนี้ตกแต่งมานิดหน่อยนะครับจะมีสปอยเลอร์ ducktail ด้านหลังนะครับมีสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี พร้อม diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละสองสวยงามมากๆเลยไฟท้ายก็สวยมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงสลับกับสีดำโทนเฉดนี้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับหน้าจอก็จะเป็นตัวใหม่นะครับและยังได้พวงมาลัยรุ่นใหม่ด้วยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction สวยงามมากๆเลยนะครับหน้าจอคอนโซลกลางก็มาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะครับส่วนหน้าจอแดชบอร์ดหน้าปัดเรือนไมล์มาพร้อมระบบดิจิตอลนะครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้มีระบบ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับเชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package ได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวในส่วนความปลอดภัยนะครับมีทั้งตัว Blind Spot นะครับและระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและคันนี้นะครับท่านผู้ชมคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับประหยัดไปจากมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยหลายแสนเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับใช้มาเมื่อปีที่แล้วเองครับท่านผู้ชมมาพร้อม warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับวิ่งมา สองหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทราคาดีมากๆเลยครับ จัดให้อีกหนึ่งคันนะครับท่านผู้ชมในรุ่นเดียวกันนะครับสีเดียวกันสเปคเดียวกันเป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้นะครับท่านผู้ชมวิ่งน้อยมากๆนะครับเพราะว่าวิ่งมาไม่ถึง ห้าพัน กิโลนะครับเผื่อจองคันไหนไม่ทันนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียใจนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงสลับกับสีดำนะครับ Nappa Leather Bengal Red and Black นะครับสีเดียวสเปคเดียวกันเป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้นะครับท่านผู้ชมวิ่งมานะครับเพียงแค่ สี่ สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ได้กระจังหน้าเป็นตัว จี ที เหมือนกันเลยนะครับ ดูเท่ดุโหดไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ยี่สิบ นิ้ว หลังคาซันรูฟนะครับ รูปทรงรถแน่นอนครับ สี่ ประตูคูเป้ท้ายตัดกระจก frameless นะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package ไฟท้ายสุดสวยนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access Diffuser ปลายท่อคู่สุดเท่เลยทีเดียวนะครับ เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับ Bengal Red นะครับ แล้วก็ตัดกับสีดำเฉดแบบนี้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความแดงมากยิ่งขึ้นนะครับ มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และตัดด้วยสีดำเนี่ยมีความหรูหราเพิ่มเติมนะครับ trim ชุดแต่งก็ออกแบบมาได้สวยงามมากๆ พวงมาลัยก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นตัวดิจิตอลส่วนหน้าจอแดชบอร์ดเนี่ยก็มาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ และก็เป็นหน้าจอ touchscreen ด้วยนะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ความปลอดภัยมีทั้งตัว Blind Spot ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติครบเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย จะเลือกคันก่อนหน้านี้หรือคันนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมได้หมดคันนี้สภาพสวยงามปิ๊งเลยทีเดียวครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวิ่งมานะครับท่านผู้ชมมันแค่ สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับน้อยมากๆเลยนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงปี สองพันยี่สิบห้า เดือน เจ็ด นะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สี่ล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้าสี่ ประตูตัว Minor Change รุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดอีกรุ่นหนึ่งในราคาโดนใจเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz ซี สามร้อย อี Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ C-Class นะครับต้องบอกเลยนะครับว่า C-Class เนี่ยเป็นรถซีดานยอดนิยมของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับคันนี้ราคาดีมากๆนะครับไม่ถึง สอง ล้านนะครับท่านผู้ชมและยังได้เครื่องยนต์นะครับและก็การประหยัดพลังงานเนี่ยแบบจัดเต็มเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี นะครับกับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับเสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลนะครับประมาณ ห้าสิบ กิโล ความเร็วสูงสุดนะครับที่ใช้เฉพาะระบบไฟฟ้าโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นแท่นรถประหยัดพลังงานอีกหนึ่งรุ่นของ Mercedes-Benz เลยทีเดียวคันนี้เป็นตัว Avantgarde เริ่มต้นนะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันนะครับกระจังหน้าสุดสวยนะครับได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับล้อแม็กนะครับขนาด สิบแปด นิ้วขนาดรถกำลังดีนะครับใช้งานง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้านะครับและที่สำคัญนะครับช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังไม่เกะกะเลยทีเดียวนะครับเสียบชาร์จนะครับใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับก็วิ่งได้เลยครับท่านผู้ชมภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับที่นั่งกว้างนั่งสบายนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับได้พวงมาลัยแบบใหม่นะครับส่วนหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นกว่าตัวเก่านะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับมีกล้องถอยหลังที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายและคันนี้นะครับท่านผู้ชมราคาดีมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สาม หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม กับราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะครับสวยๆทุกคันแบบที่บอกไว้เลยนะครับท่านผู้ชมชอบคันไหนแบบไหนนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับเพราะว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับอยู่กับเราไม่นานแน่นอนนะครับแต่ถ้าทั้งหมดนี้นะครับยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกกว่า สองร้อย คันมาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับ หรือเข้ามาชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับ ว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แล้วนะครับท่านผู้ชมจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ